สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจาก CEO ทั้งสองท่านนะคะ จากบริษัท Success More Being จำกัดค่ะ ท่านแรกนะคะนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์ค่ะ ประธานผู้ก่อตั้งนะคะ แล้วก็ท่านที่สองค่ะ คุณนพกิจนิติเลิศวิจิตรค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการค่ะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทั้งสองท่านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชม
ค่ะ ขออภัยนิดนึงเมื่อกี้คุณนพกฤษนะ
ครับ
ค่ะ อาจจะติดอ่างไปนิดนึง <laughs> ค่ะค่ะ
ครับ สบายสบายครับ
ถามถึงความอัปเดตนิดนึง Success More ตอนนี้โอ้โห
ครับ
ดิฉันเห็นภาพในเฟซถล่มทลายเลย
ครับ
คุณขนคนมาคุณจ้างคนมาหรือทำอะไรกับ Success More ทำไมถึงเติบโตมาก
ที่ Success More เติบโตต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เรามีแรงบันดาลใจที่เข้ม
ค่ะ
ในการที่จะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน
อือฮึ
ด้วยเหตุนี้ Success More จึงมีกลยุทธ์หลายกลยุทธ์ด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ
ที่ทำให้ ทุกๆคนเนี่ยที่ได้มาสัมผัสกับเรื่องราวของ Success More
ค่ะ
สามารถยกระดับความเชื่อมั่นได้
อืม
และพอเข้ามาแล้ว เรามีระบบพัฒนาคนที่แข็งแรง
ค่ะ
ทำให้แต่ละคนเนี่ยได้ถูกยกระดับถูกอัปเกรด ความรู้ความสามารถ
อืม
จึงทำให้แต่ละคนสามารถประสบความสำเร็จและไปส่งต่อความเชื่อมั่น
อ
จึงทำให้หลายท่านเนี่ยเชื่อมั่นกับ
ืม ค่ะ
Success More แล้วเข้ามาร่วมกับโอกาสที่ชื่อว่า Success More ในขณะนี้
ดิฉันแย้งอย่างชั่วโมงวิกฤตอย่างนี้
ได้ครับ
ไปได้เหรอคะกับสินค้าที่ราคาก็ไม่ถูกเลยในวงการขายตรงเนี่ย
ครับ
ของ Success More ก็เหมือนกัน
ต้อง เราไม่มีปัญหาในเรื่องของ ภาวะวิกฤตในขณะนี้เพราะว่า
อืม
ในทุกๆวิกฤตก็มีโอกาสอยู่
อืม นะคะจำไว้อืมอืมอืม
คนส่วนใหญ่นะครับก็ยังต้องการโอกาสทางธุรกิจเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต เพราะฉะนั้น Success More ถือว่าเป็นโอกาสและเป็นทางเลือกหนึ่งที่
อืม อืม
ใช้เวลาว่างๆนะครับจากงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
ในวันหยุดในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ได้โอกาสของ Success More แล้วสามารถทำธุรกิจได้
ค่ะ คุณนพกิจคะ
วันนี้ผม
จะเสริม
ครับ
ครับ
ยังไงในส่วนของ training อะไรตรงนี้
ครับ
เพราะว่ามันวิกฤตเนี่ย
ครับ
จะอยู่เฉยๆมันก็เป็นไปไม่ได้
ครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าข้างนอกมีวิกฤตเนี่ยแต่ ในมุมมองของฝ่ายจัดการฝ่ายบริหารของเราเนี่ย เรามีวิธีใส่อินพุตนำเข้าที่ทำให้ปัจจัยนำเข้าให้กับนักธุรกิจของเราเนี่ยชนะอุปสรรควิกฤตที่อยู่ในตลาดได้
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกแบบกลยุทธ์ต่างๆรวมถึงกิจกรรมรองรับกลยุทธ์ที่สอดคล้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สินค้านวัตกรรมดีที่คุ้มค่าเงิน รวมถึงระบบการพัฒนาคนที่ทำให้เขามีแนวคิดที่ถูกต้องทำให้เขามีภาวะผู้นำที่สูงและมีพลังใจรวมถึงมีทักษะวิธีการต่างๆในการไปส่งมอบคุณค่ากับตลาดเนี่ยตรงนี้ถือว่าเราทำได้ดี
อืม
เมื่อเราทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ยปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือทุกๆห้องสัมมนาในการเปลี่ยนแปลง ตัวคนของเราเนี่ยจะมีคนเข้าไปมีเข้าร่วมในกิจกรรมสัมมนานี้จำนวนเยอะมาก
อืม
แต่ละที่ที่เราจัดเนี่ยเราจะมีจัดที่ส่วนกลางที่ภูมิภาคต่างๆรวมถึงที่ต่างประเทศด้วยทำให้แต่ละเดือนจะมีผู้เข้าสัมมนากับเราหลักอย่างน้อย 3,000 คนขึ้นไป
นี่คือ
นี่คือปัจจัยแตกต่าง
ต่อรอบที่เกิดขึ้นเหรอคะ
นะครับ ต่อเดือนที่
ต่อเดือน
ขอต่อเดือนที่เกิดขึ้นขอ
เราจัด ใช่ครับ
ใช่ครับในแต่ละเดือนแต่ละเดือน
โฟกัสนิดนึงเดี๋ยวก็บอกว่าไม่เห็นภาพมีที่ไหนบ้างที่ชัดเจนเลย
ครับ ก็ในกรุงเทพนะครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนกลางแต่เราก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่ที่การพัฒนา
ในกรุงเทพนะคะ ค่ะ
คนเพียงแค่ที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
อืม
ภูมิภาคทางภาคใต้เราก็จะไปจัดสัมมนาที่หาดใหญ่
หาดใหญ่นะคะ
หรือว่าอาจจะเป็นนครศรีธรรมราชหรือว่าสุราษฎร์ธานีซึ่ง
อืม ค่ะ
สลับปรับเปลี่ยนกันไปสำหรับทางภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็จังหวัดพิษณุโลก
อืม
ทางภาคอีสานก็จะมีจัดที่ขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานี
อืม
นะครับ
นี่คือแต่ละรอบก็คือคนหลักพันถ้าไม่ใช่พันก็คือไม่ใช่ Success More
ในขณะนี้ก็ขึ้นมาในสเกลหลักพันกว่าคนในการอบรมแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับในส่วนของภูมิภาค
อืม อืม ค่ะค่ะ อือฮึ
ซึ่งความต่างที่เราใส่เข้าไปในเนื้อหาสัมมนาของ Success More เนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มต้นหลักสูตรในการค้นหาความเข้าใจชีวิตของคนก่อน
อืม
เพราะเราเข้าใจแก่นว่าคนคนหนึ่งจะสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จและมีพลังได้เนี่ยเขาจะต้องเข้าใจตัวเขาเองก่อนว่าเขาเกิดมาเนี่ยมีความหมายอะไรต่อครอบครัวเขาต่อประเทศเขาแล้วก็ต่อโลกใบนี้
อืม
เมื่อเขาเข้าใจคุณค่าที่เขามีชีวิตอยู่ที่เขาหายใจอยู่เนี่ยเขาจะสามารถใช้ศักยภาพที่อยู่ข้างในของตัวเขาเนี่ยออกมาเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นได้
อืม
แล้ว Success More ก็ออกแบบเป็นเครื่องมือ ที่ให้เขาสามารถใช้พลังด้วยความเข้าใจตัวเขาเนี่ยออกไปโดยใช้เครื่องมือนี้ไปช่วยคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนี่คือหัวใจที่แตกต่างนะครับ
คน คนใหม่ๆเขาสามารถเข้า training แล้วทำยอดได้เลยเหรอคะหรือว่าเราใช้ระบบไหนในการจัดการกับคนกลุ่มนี้ถ้าคนเก่าอ่ะดิฉันเชื่อมั่นว่าขายตรงเนี่ยโอเคเดินไปได้แน่นอนแต่คนใหม่ล่ะคะ
ครับ สำหรับคนใหม่ๆสิ่งที่ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยต้องเคลียร์ในเรื่องของความคิดก่อน
อืม
เพราะบางคนไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยยังไม่รู้ความหมาย
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
นะครับของตัวเอง
อือฮึ
ยังไม่รู้นะครับเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้มาผ่านคอร์สที่ตอนนี้เราถือว่าร้อนแรงที่สุดนั่นก็คือคอร์สที่ชื่อว่า
อืม
Start Your Business with Why ซึ่งอยู่ใน
อืมก็จุดเริ่มต้น
เรียกว่าในระบบที่ชื่อว่า Success More Leadership Academy
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้แต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยได้ถูกยกระดับความเชื่อมั่น ยกระดับความคิด
อือฮึ
จุดนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
ที่ค่อยไปสตาร์ทเรียนรู้ในเรื่องของวิธีในการทำธุรกิจ
อืมค่ะ
เราก็จะมีหลักสูตรในการส่งเสริมในเรื่องของความรู้
อืมอืม
แล้วก็ทักษะต่างๆ
อือฮึ
เพื่อให้ทำธุรกิจได้อย่างถูกต้องและมีความเป็นมืออาชีพเพิ่มมากขึ้น
อืมอืม
แสดงว่าคอร์สการอบรมเนี่ยวางไว้ทุกระดับ
ครับ วางไว้ในหลาย step ด้วยกัน
ใช่ครับ
อืมตั้งแต่คนใหม่ยันคนมืออาชีพ
นะ ถูกต้องคนใหม่ ใช่ครับ
ซุปเปอร์มืออาชีพ
ก็ยังสามารถที่จะยกระดับต่อยอดไปได้
อ
ครับ
จากความรู้และประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่าย
ืม ค่ะ คุณเด่นเรื่องการ training มากคุณได้คอร์สอบรมมาจากไหนบ้างมีการ
ครับ
adapt เองหรือว่าศึกษาวัฒนธรรมองค์กรตัวเองแล้วมาปรับเข้า
ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จากการทำธุรกิจเครือข่ายมาอย่างยาวนาน 10 กว่าปี
อืม
ได้อยู่ในบริษัท
ยักษ์ใหญ่
ที่ ยักษ์ใหญ่จากประเทศสหรัฐอเมริกาหลายบริษัทด้วยกัน
ค่ะ อืมอืม
ก็เอาความรู้เหล่านี้มาต่อยอด
ค่ะ
นะครับ โดยส่วนตัวเองก็ได้มีโอกาสไปลงทุนเรียนรู้หลักสูตร NLP นะครับจากอาจารย์จากต่างประเทศ
อืม อือฮึ
หรือได้ไปฝึกอบรมที่ประเทศสิงคโปร์นะครับจาก เรียกว่านักสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าโค้ชระดับโลกกับคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์หรือคุณแอนโทนีโรบิน
อืม ค่ะ
ก็เอาความรู้อย่างเหล่านี้มาประยุกต์ใช้
อืม
โดยส่วนตัวของ MD นพกิจก็เรียกว่าเป็นนักพัฒนาคนซึ่งเป็นพื้นฐาน ของ ตัว MD นพกิจอยู่แล้ว
ก็คือมีพลัง
แล้วก็เป็นนักอ่านถูกต้อง
ครับ
อืม
นะครับ
ผมก็มี3คุณสมบัติในตัวผมเองนะเป็นนักกลยุทธ์
ค่ะ อืม
นักบริหารแล้วก็นักพัฒนาคน
อือหือ
จากประสบการณ์ของผมเองรวมถึงที่ศึกษาเพิ่ม
ค่ะ
แล้วเอาที่ศึกษาทั้งหมดเนี่ยมาสร้างเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก่อน
อืม
ในที่สุดเราก็สกัดสิ่งเหล่านี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบของเรา
อื
นอกจากระบบที่สกัดจาก
มใช้ตัวเอง
ครับ
ตัวเองแล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกหลายหลักสูตรที่สกัดจากประสบการณ์ความสำเร็จความรู้ความสามารถของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านั้นใส่เข้าไปในระบบ
อือหือ ค่ะ
มันจึงทำให้คนที่ไม่มีความรู้พื้นฐานมาก่อนเลยแต่ว่าสามารถ เดินไปสู่จุดที่มีความรู้มากขึ้นจากระบบที่เราเตรียมไว้ให้ความรู้ทั้งหมดมันถูกใส่เข้าไปละ
อืม อืมค่ะ อืม
จึงทำให้คนเริ่มต้นกับเราเดือน2เดือนผ่านไปจากคนไม่รู้เลยคนใหม่ๆมาเลยเข้าไประบบปุ๊บระบบก็จะถ่ายเทความรู้ให้
อืม ค่ะ
จนกระทั่งเริ่มต้นไปสร้างความสำเร็จระดับที่1ระดับ2 3 4ตามลำดับ
อ๋อ
แล้วเข้าหลักสูตรที่ advance ขึ้นเขาก็จะมีความรู้ความสามารถที่สูงขึ้นก็ไปสร้างความสำเร็จระดับที่สูงขึ้นเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อดิฉันเข้าใจแล้วคุณ
นะครับ
เป็น step
ใช้เลเวลตั้งแต่สตาร์ท
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไปสู่ สุดจุดสูงสุด
มีหลายระดับด้วยกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ละระดับนี้คือวัดความสำเร็จกันได้เลยไม่ใช่ว่ามานั่งคุยแล้วก็
อ่า
เรียนแล้วก็ไม่ได้ปิดการ
ใช่
ถูกต้อง
ขายไม่ได้ก็ไม่ใช่
คือได้ความรู้ไปแล้วก็ต้อง
ถูกต้อง
อืม
เอาไปปรับใช้ลงมือทำแล้วก็มี
อืมค่ะ
อ่า
KPI เป็นตัวชี้วัด
ครับ
ว่าเรียนไปแล้วได้เรียนรู้อะไรจะเอาอะไรไป
อืม ค่ะ
อ่
ใช้
อื
า
มนี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ประสบความสำเร็จ
ใช่
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา
ซึ่ง
ค่ะ
เรียกว่ามีหลายเสาหลักที่เราเด่นๆและมี
อืม
ครับ
แต้มต่อเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมในการแข่งขันร่วมกัน
ค่ะ ในวงการที่มีอยู่
ตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มต่อ
ครับ
อืม
นะครับยังมีอีกหลายๆเรื่องด้วยกัน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ก็คือนี่แค่จุดแรกเท่านั้นนะที่เป็นยุทธศาสตร์หลักๆของ Success More ก็คือเรื่อง Training ผ่านละ
ครับ
หัวใจ ยังมีอีกหลายหัวใจอีกหลายข้อที่ทำให้สำเร็จยังมีอะไรอีกคะ
ยังมีอีก ถูกต้องเป็นในเรื่องราวของสินค้าต่างๆของ Success More
อืม ค่ะ
ซึ่งเราวางกลยุทธ์ตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจว่า
อือฮึ
ธุรกิจที่จะมีความมั่นคงระยะยาวนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันต้องมีสินค้าที่มีความหลากหลาย
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้ Success More จึงพัฒนาสินค้านะครับที่ตอบ
ตอบโจทย์
โจทย์กลุ่มผู้บริโภคที่มีความต้องการอยู่ในตลาดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็พัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นมีสินค้าอยู่ไม่กี่รายการปัจจุบันเรามีสินค้าอยู่ทั้งหมด 43 รายการ แล้วก็
อืม
จัดอยู่ใน 5 หมวดด้วยกัน
อืม
ค่ะ
หมวดแรกก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
หมวดที่ 2 ก็เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับสกินแคร์ดูแลผิวพรรณต่างๆ
อืม
หมวดที่ 3 ก็เป็นสินค้าที่เรียกว่าใช้ส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
หมวดที่ 4 ก็เป็นสินค้าที่ใช้ในครัวเรือน
อืมอืม
อ๋อ
และหมวดที่ 5 ที่
ค่ะ
ออกมาล่าสุดเนี่ยเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมา ก็จะเป็นสินค้าที่เพิ่มผลิตผลทางด้านการเกษตรตรงนี้ก็เหมาะ
อืม
อืม
กับพี่น้องเกษตรกร
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายใหญ่มากในประเทศไทย
เป็นฐานรากของประเทศไทย
อืมอืม
ถูกต้องครับ
ดิฉันเข้าใจแล้วคุณตั้งเป็นบ้าน Success More เลย
ครับ
ถูกต้อง
<laughs> เป็นหลังหนึ่งเลยคือมีอยู่ในนี้หมด
มีความหลากหลายเพื่อรองรับความหลากหลายถูกใช่ครับ
อ่า
ครับ
ค่ะแล้วมีการ
คุณเจนครับ
ค่ะ
แล้วระบบของการวางตำแหน่งสินค้าของเราเนี่ยก็วางในตำแหน่งที่เรียกว่าสินค้าราคาคุ้มค่าเงินมี
อ่าใช่
คุณภาพ
อืม
นวัตกรรมที่เห็นผลลัพธ์ชัดเจน
ดีด้วย ราคา
อืม
นะครับ
ไม่สูงเกินไป
อืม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 
ทำให้คนเกิดการซื้อซ้ำได้อันนี้ก็เอามุมมองทางการตลาดเข้าไปใส่ในเรื่องคุณสมบัติของสินค้าด้วย
ที่ อืม ใส่ใจในตัวสินค้าแต่ละตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะดิฉันกังวลหลายคนก็บอกว่าสินค้ามันดีหมดทุกค่าย
ต้อง ครับ
ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้สินค้ามีชีวิตเกิดการซื้อซ้ำ
ถูกต้อง
อ่าถูกต้อง
ใช่ครับ
อืมโจทย์นี้เรา
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผ่าน
ต้องคุณภาพสูง
ครับ
อืม
ราคาคุ้มค่าเงิน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ความหลากหลายของสินค้า บางคนอาจจะเลือกสินค้ากลุ่มนี้บริโภคในเดือนนี้
อืม อืม
เดือนหน้าอาจจะเลือกสินค้าอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ บริโภคสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
อืมอืม
ก็จะทำให้อัตราการซื้อซ้ำเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละเดือนเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้น
อ่า ครับ
นี่
แล้ว
อืม
ถือว่าเป็นรากฐานที่แข็งแรงของธุรกิจของเรา
ครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณชมเราจะมาชมยุทธศาสตร์ที่เหลือกันว่ายังมีอีกกี่ข้อ
อืมอืม
สินค้าที่บอกทั้งหมด 45 รายการมีตัวไหนที่เป็นตัวเอกและเป็นตัวเด่นเป็นกลุ่มที่ทำรายได้เดี๋ยวพบกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ